สวัสดีค่ะ วันนี้สบายจัง Station จะมาสรุปข่าว เรื่องสำนักงานประกันสังคมนะคะ เผยความคืบหน้าการปรับปรุงแก้ไขสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพ สาม ขอค่ะ ข้อมูลนี้ได้มาจาก เว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมเป็นข่าวประชาสัมพันธ์เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เรื่องก็มีอยู่ว่านายบุญสงค์ ทัพชัยยุทธนะคะ ซึ่งเป็นเลขาธิการของสำนักงานประกันสังคมเนี่ย เขาออกมาเปิดเผยนะคะ ถึงความคืบหน้าของกรณีการแก้ไขปรับปรุงสิทธิประโยชน์ กองทุนประกันสังคมชราภาพ สาม ขอนะคะ ได้แก่การขอเลือก ขอกู้ แล้วก็ขอคืนค่ะ จากการที่มีผู้ประกันตนจำนวนมากนะคะ ได้มีการเรียกร้องให้ปรับปรุงแก้ไขกฎหมายเกี่ยวกับ ประโยชน์ทดแทนในกรณีชราภาพนะคะ เพื่อให้สามารถนำเงินกรณีชราภาพเนี่ยที่ผู้ประกันตนสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมเนี่ย บางส่วนออกมาใช้นะคะ อันนี้ก็คือการขอคือคืนค่ะ ขอกู้ก็คือการนำเงินชราภาพบางส่วนไปเป็นหลักประกันการกู้ยืมเงินกับสถาบันการเงินค่ะ ขอเลือกนะคะ ก็คือให้ผู้ประกันตนเนี่ยมีสิทธิที่จะ เลือกรับบำนาญชราภาพนะคะ หรือบำเหน็จชราภาพเมื่อนำส่งเงินสมทบเนี่ยครบเงื่อนไขในการรับบำนาญชราภาพแล้วค่ะ ซึ่งคุณบุญสงค์นะคะได้กล่าวว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลกระทรวงแรงงานนะคะ และนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานค่ะ ก็มีความห่วงใย ลูกจ้างผู้ประกันตนนะคะ ที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ หรือจากสถานการณ์อื่นใดซึ่งส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตนะคะ ซึ่งถ้ามีเงินบางส่วนเข้ามาสามารถที่จะนำไปใช้จ่ายในยามฉุกเฉิน เพิ่มสภาพคล่องให้ตนเอง เพื่อช่วยผ่อนคลายนะคะ สถานการณ์ทางการเงินที่อาจจะอยู่ในขั้นวิกฤตให้ผู้ประกันตนสามารถวางแผนการใช้เงินได้ค่ะ มีการบริหารทางการเงินอย่างรอบคอบมากขึ้นนะคะ อีกทั้งยังทำให้ผู้ประกันตนเนี่ยสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุน ได้โดยง่ายแม้จะไม่มีหลักทรัพย์ที่จะค้ำประกัน เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประกันตนค่ะ เป็นหน้าที่ของสำนักงานประกันสังคม กระทรวงแรงงานนะคะเร่งดำเนินการพิจารณาเรื่องดังกล่าวอย่างรอบคอบ เพื่อประโยชน์สูงสุด ของผู้ประกันตนที่อยู่ในระบบประกันสังคม นอกจากนี้นะคะคุณบุญสงค์เนี่ยเขาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่าสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานเนี่ยได้มีการรับฟังความคิดเห็นของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องต่อการปรับปรุงแก้ไข ในเรื่องของประโยชน์ทดแทนในกรณีชราภาพนะคะ และได้นำมาร่าง เป็นพระราชบัญญัติ ประกันสังคมค่ะซึ่งร่างกฎหมายดังกล่าวเนี่ย จะก่อให้เกิดประโยชน์กับผู้ประกันตนที่อยู่ในระบบของประกันสังคมค่ะซึ่งเป็นแรงงานกลุ่มใหญ่ที่สำคัญของประเทศในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ โดยการแก้ไขกฎหมายกรณีดังกล่าวค่ะ จะเป็นการแก้ไขปรับปรุงกฎหมายนะคะเพื่อให้มีประสิทธิภาพแล้วก็สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจและสังคมในปัจจุบันค่ะและเป็นการเพิ่มทางเลือกให้กับผู้ประกันตนกรณีชราภาพ เพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น รวมทั้งความมั่นคงกับผู้ประกันตนต่อไปค่ะสาระสำคัญนะคะของการแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงกฎหมายในเรื่องสิทธิประโยชน์กองทุนประกันสังคม กรณีชราภาพ สาม ขอ ก็จะมีการขอเลือกขอคืนขอกู้เนี่ยมีดังนี้นะคะ ขอเลือก คือกรณีที่ผู้ประกันตนเนี่ยจ่ายเงินสมทบ จนก่อให้เกิดสิทธิ์ ที่จะได้รับบำนาญชราภาพแล้วนะคะก็คือจ่ายครบ ไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนนั่นแหละค่ะให้มีสิทธิ์ที่จะรับ บำนาญชราภาพหรือสามารถที่จะเลือกรับเป็นบำเหน็จชราภาพก็ได้ ขอคืนเนี่ยก็คือในกรณีที่พื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งเนี่ยเกิดวิกฤตเศรษฐกิจนะคะสาธารณภัยหรือมีเหตุการณ์อื่นๆที่ส่งผลกระทบกับสถานการณ์ทางเศรษฐกิจของผู้ประกันตนค่ะในกรณีนี้นะคะผู้ประกันตนเนี่ยสามารถขอรับเงินชราภาพบางส่วนก่อนอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ได้นะคะหรือก่อนความเป็นผู้ประกันตนเนี่ยจะสิ้นสุดลงนะคะ ทั้งนี้นะคะการขอรับเงินชราภาพบางส่วน และการหักส่วนลดให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไข และอัตราที่รัฐมนตรี ประกาศกำหนดด้วยความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีค่ะ ขอกู้นะคะก็คือการที่ผู้ประกันตนเนี่ยประสงค์จะนำเงินชราภาพบางส่วนเนี่ยไปเป็นหลักประกันในการกู้เงิน กับสถาบันการเงินนะคะที่มีข้อตกลงกับทางสำนักงานประกันสังคมละค่ะซึ่งสำหรับขั้นตอนวิธีการหลักเกณฑ์เงื่อนไขต่างๆอัตราที่จะนำไปใช้สำหรับการค้ำประกันอะไรเงี้ยก็ต้องมีการกำหนดในกฎกระทรวงต่อไปค่ะ ในตอนท้ายนะคะ คุณบุญสงค์ซึ่งเป็นเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมเนี่ยได้กล่าวถึงความคืบหน้าของเรื่องนี้นะคะว่า สำหรับความคืบหน้าเนี่ยในขณะนี้เนี่ยทางสำนักงานประกันสังคมเนี่ยได้เสนอร่างพระราชบัญญัติประกันสังคม ไปยังสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา เพื่อขอความเห็นจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และเสนอเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีอนุมัติในหลักการต่อไป หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะแจ้งให้ทราบเป็นระยะต่อไปค่ะ นี้สำนักงานประกันสังคมเนี่ยจะดำเนินการทุกอย่างเพื่อประโยชน์สูงสุดของผู้ประกันตน และความมั่นคงของกองทุนประกันสังคมเป็นสำคัญ โดยจะใช้ความระมัดระวังเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อกองทุนประกันสังคม และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าลูกจ้างผู้ประกันตนจะผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปด้วยกัน นี่ก็คือเป็นข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะ ที่ออกมาจากทางเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมนะคะ สำหรับเรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขร่างพระราชบัญญัติในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ เงิน สิทธิประโยชน์ชราภาพเนี่ยก็มีการพูดคุยกัน มาระยะหนึ่งแล้วล่ะค่ะ ซึ่งพี่ว่ามันก็ดีนะ เป็นประโยชน์กับผู้ประกันตนเราควรจะเลือกได้แล้วนะคะ คงต้องใช้เวลากันอีกระยะหนึ่งละค่ะ เพราะว่าจะมีขั้นตอนแล้วก็รายละเอียด ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ยังไงก็แล้วแต่ค่ะ การเปลี่ยนแปลงน่าจะต้องเกิดขึ้นละนะคะ แต่อาจจะต้องอย่างที่บอกแหละ ว่าต้องใช้เวลา แล้วเราอย่าลืมติดตามความคืบหน้าของการแก้ไขกฎหมายฉบับนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็คงจบลงแค่นี้ค่ะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ